จริงๆแล้วไม่ได้สอนไม่ได้อยากให้เอาตามแม้แต่อย่างเดียวเลย มีแต่ความหายนะทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ผู้กำกับเองก็ตามพุทธ ตัวหนังเองนักแสดงทุกคนนำมาถ่ายทอดเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์
จำไว้นะไม่ได้ให้ทำเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ติดตาม รอชม อัลบั้มหน้าก็ถึงเวลาแล้วครับของอัลบั้มนี้แหละ อัลบั้มที่2ของ 4KINGS2 นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ยังรอติดตาม
ไม่มีอัลบั้ม3แล้วนะ
ผมคิดว่ามันสนุกแน่ๆเลยเพราะผมเอง
ต้องดูแล้วนะฮะนี้
ก็สนุกมากๆในการเล่นหนังเรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศทั่วโลก
ไม่ดูภาคแรกก็ดูได้ ไปทั่วโลกเลยนะฮะ
See you กนกเว้ย
อ่ะใครไม่ดูนะฮะรีบดูด่วนเลยนะทุกคน